อ่ะพร้อมแล้วบ่
หนังลำเนี่ย
เออเอาจัก sample นิดๆหน่อยๆผมจะเอาไปลงคลิปเพื่อเขามีสนใจแบบ
เออ
สิ
แล้วมันมีแค่
เขาก็สู้เสียงกันเนาะเสียงเขาดีกว่าแค่
มันได้ยินอยู่ของเขาอยู่ว่าเสียง
เขาเลยเนาะ
เล่าเลยวะ
อ่ะหนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาบัดนี้ดวงเอ้ยดวง เพิ่นว่าดวงขั้นแข็งแล้วหาแนวใดขืนใดคอง ขั้นดวงดับยาหวังคอง พอมีทางว่าจะได้ โอ้ยมีแต่ให้ แม่นใส่กัน แสนลำพันเอ้ยโอ้ยโน โอ้ยนาโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยละนะ แล้วบัดนี้ฟังนิทานผู้เขียนคนจันมงคลอุบลราช หลานนักปราชญ์ผู้พ้นภาคก่อตั้งอุบลราชนาฏศิลป์ ไปทั้งไกลเด้อไปปินเด้อไปปินอยู่แถวทินอีสานเหนือพูนแล้ว แถวผู้เขียวผู้ลืม ที่กายเลยไปลำเจ้า แถวฟังเราเคยมา จางไผเคยฟัง เดี๋ยวเอาแต่บ่ปฐมยังเป็นเบา ไปลำเล่าฟังสายนั้นไปลำหันอยู่4 ปี บ่แม่นผมหลบหลีกลี่ดอกน้องพี่สาวอุบล อยู่น้ำจานมงคล บ่ห่างตาหลอกลาลาง ขอเดินทางไปไกลๆลงเมืองไทยแถวกรุงเทพหนอเวหนอ ไปหาลำโน12สลองบ้านผู้บนมี กลับมาแล้วเด้อเทื่อนี้น้องพี่ยังเท้าหา ศรัทธาที่เคยฟังผ่านมาแต่เขากี่ ลำหลายปีงูขึ้นบ้าน โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ยโอ้ แล้วบาดนี้ลำหลายปีงูขึ้นบ้านมีผลงานเอามาเรา นี่มาตั้งแต่เก่าพระเวทฐานสร้างแก้วหวังสร้างส่วนกุศล หวังให้หลุดเดือดรอดพ้นในโลกนสงสารบุญแล้ว หวังกุศลผลทานให้พองสีมานี้แก้ว หวังผลทานที่ท่านแล้วถ้านั่งมีกุศลเก่าหวังเป็นโนพระพุทธเจ้าทางเข้าสู่นิพพาน ประเพณีเด้อพื้นบ้านนักสารโต ว่าเคยป่า สัตว์ถ้าเฮาคุ้งให้พระสงฆ์จะลงไว้ บ่เคยไล่ลืมแล้วแนวเคยเอาบุญพาเวท พระเพิ่นเทศเล่งเจ้าเสียงดังห่าวยาวมาที ฟังนิทานเรื่องนี้พ่อกับแม่พ่อสับสนนี่แล้ว ย้อนเอาฟังมาโดนทุกปีบ่เคยเว้น อยากเห็นผลงานน้อ ไปนาง ให้สันทาเอ้ยมาจ้างใหม่ โอ้ยมาจ้างหมอลำวงใหญ่หมอลำดีมีเสื้อกล้องเขาหรือย่องทั่วอีสาน อุบลราชนาฏศิลป์เด้อพี่น้องให้พ่อแม่เฮาเด้อจำเอา แถวเมืองเหนือเมืองลาวก็ว่าลูกลำพ่อไปใด จาละในไว้เพียงนี้ให้รอฟังเอาตอนไม่ บ่ปฐมขอพักไว้ ให้จำไว้ แม่นอย่าลืมเด้อคนฟังเอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยละนาง
โอ้ เนี่ย มีวงออกรับงานอยู่บ่ครับนี่
นี่แล้วก็คณะอุบลราชนาฏศิลป์มี
โอ้โอ้โบราณสำนักงานใหญ่เพิ่นอยู่ไสก่อ
มันก็ทำงานกับอยู่นี่ล่ะอยู่ไกลๆนี่ล่ะบ่ไกลดอกก็ติดต่อได้
เออมีเบอร์โทรติดต่อบ่เกิดผู้เฒ่าเพิ่นอยากฟังอยากติดต่อไป้รับแสดงงาน
โอ้ตา โอ เบอร์โทรก็โทรมาโลดบ่ยากดอกก็เบอร์โทรก็084โอ้0958041217
ติดต่อเบอร์ไผครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไผ
เบอร์ของผมเองนี่ล่ะ
อ๋อบัวเบอร์พ่อบุญถม
เบอร์พ่อบุญถมโทรมาเบอร์นี้ก็ได้แต่ก็ผมสิประสานงานเองให้ก็ได้กันผู้
อ่า
ก็มีผู้สนใจทั้งหมอหลอกหมอลำหรือว่าสิจ้าง ก็เอาเบอร์นี่ล่ะก็ผมจะประสานงานของคณะผมเอง
อืม
มีอยู่ เรียนมันก็ ผมก็ล่ำบ่ได้ใส่สุด <laughs> บ่ล่ำบ่ได้ใส่สุดบ่ได้ใส่แขนเนาะ
เออมันลำเสียงสดเนาะค่อยแม่นลำเป็นวงมันก็สิมีการเครื่องเสียงปรับเสียงให้
มันก็อาจจะดีกว่านี้นะการร้องการลำ
เอ อสิม่วนก็นี่มีแคนมีหยังนำคีย์นำเสียงร้อง อืม ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนาะช่วงนี้ก็ส่วนมากก็สิ ออกรับงานแม่นบ่ครับ
เออ
เออแล้วไร่แล้วนาแล้วก็ออกรับงานหมอลำ ซุมื้อนี้
เขาเปิดที่รับนี่ผมก็มันแม่นอยู่ <laughs> คนมีเบอร์โทรของคนเดี๋ยวนี้มันก็ว่าเนี่ยมันก็จำมันหัวหน้าวงเนาะมาทำลูกน้องเพิ่น
อืม อืม เออ
การของลูกน้องเพิ่นผู้นำที่เพิ่นก็มีอยู่ ต่างหาก ก็สนใจตามมาเบอร์นี้ก็ได้และผมจะประสานงานให้เองนะ
เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรใส่หน้าจอไว้เนาะเออ